รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันก็จะไม่มาแล้วนะเนี่ยโอ้โห เห็นพวกแกมาฉันก็อดไม่ได้นะเนี่ยโอ้ตายแล้วเนี่ยแล้วฉันจะทำยังไงเนี่ย ดู โอ้ย ปวดหัวแล้วนะเนี่ย เนี่ยว่าจะมาด่า
โอ้ย
ว่าจะมาด่า
โอ้ ยหยุด หยุดหยุด บอกให้หยุดไง โอ้ยเสียกันหมดทุกคนแบบเนี้ย
หยุด หมดตูดแล้วทำไงหมดตูดแล้ว
ก็นั่นนะสิ ก็เพราะเองนั่นแหละไอ้โบย พาอาจารย์ที่ไหนมาทั้งยักษ์แม่งทุกตาเลยเนี่ย
โอ้ยแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้อาจารย์เนี่ยมันเฮงซวยมันหลอกลวงมันต้มตุ๋นฉันก็หมดตูดเนี่ย
แล้วเอาไงทีเนี้ย
แล้วฉันจะทำยังไงอะทีนี้จะทำยังไง
เฮ้ยเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงกันดีฮะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ฉันนึกออกแล้ว
สาธ
สาธุ
ุ
สวัสดีสาธุ
เดี๋ยวก็เมาตายอะ
กินมา
เจ้าแม่นางไม้เจ้าแม่ตานีเจ้าขาวันนี้นะเจ้าค่ะนี่ฉันจ้ะคุณนายชม้อยเอายาหม่องตายาทิมมาถวายเจ้าค่ะขอให้นี่ฉันนะเจ้าค่ะเฮงเฮงรวยรวยนะเสียมาเยอะมากเลยอ่ะ
ผมเสียสอนนะครับ วันนี้นำน้ำดื่มม้ามังกรเหยียบดาวมาถวายครับผม
ฉันยายเพี้ยนนะคะ นำน้ำแดงมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนและเจ้าแม่ตานีนะจ๊ะ ขอให้วันเนี้ยเราได้รวยรวยรวยเฮงๆกันนะเจ้าค่ะ
ครับวันนี้ เสี่ยโป้ยก็ได้เอาน้ำมันเหลืองตาย่าทิมวันนี้มาถวายให้กับเจ้าแม่ตะเคียนและก็เจ้าแม่ตานี วันนี้ก็จะไปถล่มเจ้าให้เฮงๆรวยๆและแกล่ะเก่าเจ๊ง
นี่ส่วนผมเก่าเจ๊งนะครับแม่ตานีผมเอายาหมองเขียวตาต้นโพ8ต้นมาถวายให้แม่ตานีนวดถูแก้เคล็ดขัดยอก ปวดเมื่อยตามร่างกายแมลงกัดต่อยถูได้ทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ขอให้เก่าเจ๊ง รวยๆ ไปถล่มเฮียกังให้หมดตัว
โอ้โห มีแต่ของดีๆ มาถวายกันทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะต้องเฮงๆรวยๆกันแน่เลย
ใช่
ไปถล่มเลย
วันนี้ต้องเอาคืน
ใช
แน่น่อนอ่ะ
ถล่มเจ้ามือให้เละไปเลย
ใช่แล้วพวกเราย่อ
ใช่
ใช่
ย่อ
ใช่
ใช่โย
ย่อ ทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะ โอ้ยสาธุสาธุสาธุ
ฟัง
เจ้าค่ะ
ถล่มเฮียกังให้หมดตัว
นั่นแหละให้ลูกรวยๆนะเจ้าค่ะ
กังเป็นเฮียเจ๊ง
เราคืน
เอาคืนเลยพวกเราไปถล่มมัน
ใช่แล้วแพ้มาเยอะ
ได้
วันนี้เป็นวันของพวกเรามั่งละ
ใช่เจ้าแม่น่าจะให้เราแหละ สาธุพร้อมๆกันนะเจ้าค่ะ สาธุ
สาธุ
รวยรวยเฮงเฮงเจ้าค่ะ
รวยรวยจ้า เอง
วันนี้เฮงๆรวยๆกันแล้ว
ไป
ไปเอาทรัพย์กันวันนี้
ไปถล่ม
ไปถล่มเฮียกังเลย
ไปเลยไปพวกเรา
โอ๊
อุ้ยเบาๆดิเฮ้ย
ย โอ๊ยเจ็บระบมไปทั้งตัวเลยอีพวกนี้นี่นะ
บอกให้ทาเบาๆนี่พ่อนะไม่ใช่ควาย
อย่า แม่ทำไมมึงถึงทำกับอัวแบบนี้เลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ย เอาลงไปอีกดิลงไปอีกดิ
โอ๊ยเบาๆเซ่
ลงไปอีกลงไปอีก ลงไปไม่มึงอะลงไป เกะกะ
อะไรไอ้เฮียกูยิ่งเจ็บๆอยู่นะเขายิ่งอารมณ์เสียอยู่มึงเงียบปักไปเลย
มันก็เจ็บเหมือนกันแหละ
ก็ยังจะทะเลาะกันอีกเนาะ โอ้ย
มึงสองตัวก็เหมือนกันอย่าเสือกมาหัวเราะกูนะกูเป็นแม่มึงนะมึงจะมาหัวเราะกูได้ยังไง
โอ้ยแม่ ก็แก่ปูนนี้แล้วนะทำตัวให้มันสมวัยดี เออ ไม่ดูอายุตัวเองเลย แก่จนปูนนี้แล้ว ไปมีเรื่องกับเขาเฉย หนูว่านะพ่อกับแม่เลิกเปิดบ่อนเถอะ เออ เอาจริง แป้งก็ว่างั้นอะเปิดบ่อนอะแม่งมีแต่เจ๊งกับเจ็บ เนาะ
มึงก็พูดไม่คิดให้กูปิดบ่อนแล้วพวกกูจะเอาอะไรแดกอ่ะ
ใช่
เออ
พวกไม่คิดพวกเลือดเช้าฉุยอ่ะใช้ไม่ไล่เลยอ่ะแม่อ่ะ ไม่ไล่หลังใจเลย
ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจเดี๋ยวก็ถีบไปนู่นเลย อะไร
มึงจะมาถีบกูทำไมเฮียกลาง
จะไม่ให้ถีบได้ไงอ่ะก็เพราะว่าลื้อไง ไอ้ผีรักยมนั่นน่ะ แหมทำเป็นรักหนาบูชาดีนักน่ะก็เพราะไอ้รักยมของมึงไงทำให้พวกกูถึงเป็นแบบนี้อ่ะ
ว่าพวกมังอ่ะจะต้องมีผีหาอะไรมาคอยช่วยแน่ๆเลย มังถึงทำให้รักยมของเราอ่ะซิ่งลิกแบบนี้นะเฮียว่าไหม
เฮ้ย หรือว่าจะเป็น
จะเป็น
เฮ้ย ผี
ผีหาอะไรกลัวเมียมึงผีที่ไหนล่ะไอเฮีย ดูพ่อมึงนะ
นับวันมึงยิ่งหน้าเหมือนผีเนาะ
กำลังจะได้แล้ว อีกนิด อีกนิด จะได้แล้ว โอ๊ย อีเวน มาเด็ดกูไปเฉยเลยอะกำลังจะได้อยู่แล้วเชียว
มึงทำบ้าอะไรของมึงอีตาเนเดี๋ยวเด็กเล็กมาเห็นข้าวมึงจะว่าไง
เด็กหาอะไรของมึงไอ้กุมารทองอะพารักยมวิ่งเล่นอยู่นู่น
ไอ้นั่นก็แปลกเสือกมาเป็นเพื่อนกันเฉยเลย
เฮ้ย เมื่อไหร่อ่ะจะได้เจอพ่อถูกอุ้ยของตานีอีกนะ บ้าจริงเชียวมาหลอกให้รักแล้วก็จากไป
เพอเจ้อน่ะมึง พระชโดเขื่อนน่ะของฉันอย่ะ
ของแกตั้งแต่เมื่อไหร่ยะ
อ้าวของฉันตั้งแต่ฉันเห็นชโดยักษ์ตัวนั้นของเขาอะมาแหวกว่ายดุกดุกอยู่หน้าฉันนะสิฉันน่ะเลยรู้เลยว่าฉันน่ะเกิดมาเพื่อเป็นของเขาเท่านั้น
เพอเจอใหญ่แล้วแกของฉัน
ของฉัน
ก็บอกว่าของฉัน
ก็บอกว่าของฉัน
ของฉัน
ของฉัน
อะ แบ่งกันก็ได้
นั้นฉันก่อน
ก็ฉันก่อน
ฉันก่อน
ก็บอกฉันก่อน
ก็บอกว่าฉันก่อน
ฉัน
ฉันก่อนฉันก่อนฉันก่อนฉัน
ไม่ฉัน
จะเอามาทำไมเนี่ยฮะ
ก็มึงอ่ะเป็นผู้หญิงมึงก็ต้องถือนี่
อะไรของมึงวะเฮียกังมึงเอาไปเลย
กูบอกให้มึงถือไงเอาถือไป
ถือก็ได้
ถือแล้วก็วางตรงนี้
นี่ไงกูวางแล้วเฮียกังว่าถามลือจริงๆเหรอนะลือจะเอาทีวีมาทำไมวะฮะ
โอ้โหมึงนี่โง่จริงๆเลยนะก็กูเอาทีวีมาวางตรงนี้เพื่อให้ผีตานีกับผีนางไม้มานั่งตรงนี้ไง
อ๋อลือนี่ฉลาดจริงๆเลยจะให้มังมาเดินสนุกแล้วหัวทิ่มตายใช่ไหมอุ้ยว่าจะมีผัวที่ฉลาดแบบนี้ยังไงไล่วะฉลาดมากเลยผัวอ้วคงนี้เนี่ย
กูนี่ฉลาดมึงโง่จริงๆเลยอะ
อ่ะเท้าถูกอย่าลืมมาว่าอย่างเงี้ยอยากปักแตกหรือไงวะเฮียกลาง
ก็มึงโง่อะไม่ให้ว่าได้ไงอะเอาทีวีมาตรงนี้แล้วก็เปิดหนังผีให้มันดูไง ไอ้หนังผีที่พอเปิดทีวีปุ๊บแล้วมันก็มีผีโผล่ออกมาจากทีวีสักพักหนึ่งมันก็โผล่มาจากบ่อน้ำตัวเปียกๆผมยาวๆน่ากลัวน่ากลัว
ว่าจำได้แล้วน่ากลัวผมยาวหน้าขาวๆออกมาจากบ่อนะเรื่องนี้แน่นอนเลยว่าฉลาดว่าจำได้
เรื่องอะไร
แม่น่ะ
แม่มึงดิ ไอ้ควายเอ้ย
แยะ
มันเป็นหนังฝรั่ง ไอ้ที่เราเคยไปดูเรื่องลิงลิงอ่ะลิงลิงอ่ะ
อ๋อ เหลอะลิงใช่ไหม
เออ
ที่มันเป็นลิงออกมาทำลายโลกเรื่องนี้ชัวร์100%ว่าจำได้ว่าฉลาด
มึงนี่โง่จริงๆเลยอ่ะกูไม่น่าเอามึงมาเป็นเมียเลยว่ะมันไม่ใช่เรื่องนั้นไอ้หนังผีน่ากลัวน่ากลัวกูไม่คุยกับมึงละกูไปดีกว่า
มึงจะไปไหนไอ้เหตุการณ์
กูไม่อยู่ไงมึงโง่อ่ะ
กูไม่ได้โง่
มึงโง่
กูแค่ไม่เข้าใจ
มึงฟังกูดีๆนะกูจะเอาทีวีมาเปิดตรงนี้แล้วให้ผีตานีกับผีนางไม้มันนั่งดูไงเพราะถ้าเกิดมันมากูไม่อยู่แล้วกูกลัวไปแล้ว
ไอ้เฮียอย่าเพิ่งไปแล้วทีวีล่ะ
ทีวีก็บอกว่าจะเปิดให้ผีมันดูไงหรือว่ามึงจะให้กูเอาทุ่มหัวมึงอะ โง่จริงๆเลย
เขาถุยอะอะไรนักหนาเฮีย
อะไรอีกวะ
แล้วรีโมทอะ
รีโมทเอางี้แล้วกันมึงนั่งอยู่กับผีแล้วพอผีมันมาปุ๊บมึงก็เปิดรีโมทให้ผีมันดูไงกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วกูกลัว
เฮียเราว่าด้วยว่าก็กลัวเราว่าด้วยว่าก็กลัวสิ
เฮ้ย ปานี นี่ อะไรวะเนี่ย
อ๋อเครื่องซักผ้ามั้งโอ้ยอีควายก็เห็นอยู่ว่าทีวี
อ๋ออีกล้วยเน่ากูรู้เว้ยกูไม่ได้ง้อแต่ใครมันเอามาวางไว้
ก็พวกที่ได้ไฮโลในบ่อนน่ะสิสงสัยอะได้เยอะก็เลยเอาทีวีอะมาถวายเรา
โอ้ยงั้นเปิดดูเลยฉันน่ะจะดูซีรีส์เกาหลี
ดีดีดีเปิด เอ๊ะ จะเปิดยังไงอะ
มึงนี่ง้อไม่เลิกลาเลยนะปุ่มมาปุ่ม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 เป็นเปิดนั่นนะนะนะปุ่มเปิด
โถมึงเอาว่ากูโง่มึงอะโง่ยิ่งกว่ากูอีก
โง่ไง
อ้าวไฟเน่ามีไฟให้กูไหม
โอ้มันด้านสิวะ
อ๋อ ถูเลยถูถูถู
ถูทำไม
เอ้าก็เผื่อมียักษ์ออกมาไงเราจะได้ขอไฟจากมัน
โอ๊ยตายเสียชาติเกิดผีจริงๆนะมึงเนี่ยเอาปลั๊กมา
ปลั๊กเหรอ
เออ เอามา
<laughs>
ใหญ่
เย้ โอ๊ยอีสัตว์มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
ก็ป้าไปชนอะไรอ่ะป้าไม่สงสารหนู เรียกไข่ป้ามึงนี่ปากไม่ดี
เดี๋ยวกูตบนมแตกเลย
แก่กว่าแม่กูอีกให้เรียกพี่
แก่กว่าแม่มึง
เปล่า
เรียกพี่เรียกพี่
พี่ก็พี่ ชีวิตหนูมันรันทดมึงใจว่ามันรันทดไหมรันทด
รันทดยังไงเนี่ย
ดูดิ ของหนูถลอกแล้วดูดิเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าสลิดเลยก็ไม่มีทาครีมหล่อเลื่อนเจลหล่อเลื่อนก็ไม่มี แล้วดู รู้มันอยู่แค่เนี้ย มึงดู
กูอะเข้าใจมึง แต่กูจะบอกนะอีกางกับอีแรงอะแม่งโคตรงอเลยว่ะ
โง่ยังไง
เอ้ามึงคิดดูสิพวกเราอะตายไปตั้งนานแล้วมึงให้อีผีญี่ปุ่นเนี่ยออกมาฆ่าพวกเราอีกโง่
โอ้ยแล้วดูไอ้ลักยมสิแหมมึงวิ่งเล่นกับไอ้กุมารทองแล้วเฉยเลย
วันเนี้ยเราไม่ไปช่วยมันที่บ่อนน่ะป่านเนี้ยมันคงเสียหมดตูดไปแล้วมั้ง
ก็ช่างมันดิจะไปช่วยมันได้ยังไงการพนันน่ะมันทำให้คนดีได้ยังไงฮะมีแต่จะชิบหายคนดีๆเขาไม่เล่นกันหรอกมีแต่ไอ้พวกโง่เท่านั้นน่ะที่มาเล่นกัน
แต่ว่าเรารับเครื่องเส้นมันมาแล้วนะ
อะแล้วไงใครแคร์ ฉัน
เปิดกูก็เปิดไม่ได้เลยกินไม่ทันเขา
อ่ะ ดื่ม
มาชา เดิม
อ่ะ
เปลี่ยนน้ำแดงเป็นน้ำอื่นได้ไหม
ดื่มไปกัน
เฮ้ยอันนี้สิ น้ำเปล่าตามังกรเหยียบดาว
อ้าว
อุ้ยเรื่องมากเนาะ
เผามันเผามันเผามันเผา เผามัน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 
ไปเดี๋ยว
เผามัน
มาแหกปากโวยวายอะไรกันหน้าบ้านวะฮะมีปัญหาอะไรกัน
เออ
จะไม่ให้พวกอ้วกมาแหกปากโวยวายได้ยังไงก็ลือยังไม่จ่ายตังค์พวกอ้วน
ใช่ ใช่ ลงมันเลย
ใจเย็นนะ นี่มึงยังไม่จ่ายเงินเขาอีกเหรอ
จะเอาที่ไหนไปจ่ายให้พวกมังอ่ะก็เสียต้องหมกตัวแล้วอ่ะเหลือแต่ตัวอ้วนเนี่ยยกให้พวกมังไหมล่ะเฮีย
แล้วมึงไม่ไปแล้ว
มึงลงไปสิมึงเป็นผู้ชายอ่ะ
มึงก็ลงไปเคลียร์
เผามัน
เผามัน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 
โอ้ยมึง เดี๋ยว
ไปเคลียร์กับพวกมังเหลียวนี้เลยนะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆกันนะพี่นะ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน เอาอย่างนี้กันพี่ต้องการอะไร
การเงินไง
เงินไง
เงินไง
ไอ้เงินน่ะมันไม่ใช่ปัญหาหรอก แต่ผมอยากจะถามว่า ก่อนหน้านั้นน่ะที่พวกพี่เล่นได้เอาได้เอาอ่ะทำไมพี่ถึงเฮงขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยนี่ฉันจะบอกให้นะจ๊ะคุณนายชมอยต่อยหนักนะจ๊ะดิฉันจะบอกไว้ว่าที่ดิฉันเล่นได้เอาได้เอาเนี่ยนะจ๊ะดิฉันไปเจอนี่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนกับนางตานี เออ เราถึงเฮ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 งไง
แล้วอยากจะถามว่าไอ้ที่ลื้อได้อะ
ทำไม
ลื้อทำยังไงมาถึงได้
ใช่นั่นสิ
ไอ้ที่พวกผมได้เอาได้เอาใช่ไหมก็เหมือนกันแหละบอกเขาไปดิเรามีอะไร
ฉันก็มีลักยมปฏิหังที่คอยช่วยทั้งเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยยังไงล่ะ
แล้วเชียวเล่นของ
แต่ยังไงก็ของเราก็ดีกว่าเนาะนางไม้นางตานีเนาะ
มันจะดีกว่าได้ไงของเราเนี่ยรักยมได้เอาได้เอาบางวันไม่ได้แต่ก็เอาเหมือนกัน
ไอ้ของเรานะก็ตานีนางไม้เนี่ยก็ได้เอาได้เอาเหมือนกันยังไงของเราก็ดีกว่าไม่อย่างนั้นนะของแกจะหมดตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่
เอาเลยมันก็ต้องมีได้มีเสียแต่ส่วนมากอะรักยมของเราพวกกูก็ได้เยอะกว่าพวกมึงแล้วกันน่ะ
ทำไมปากลีกูไม่มีให้มึงมึงจะทำไม
แพ้เราอะเนาะต้องคืนเงินเรามาสิ
เผามัน
ไม่คืนก็เผาบ้านมันเลย
สักครู่นะ เอางี้กัปตันขอสรุปว่า เวลาเฮียกังเล่นได้ก็เพราะผีพนัน ส่วนพวกเราเวลาเล่นได้ก็เพราะผีพนัน และในทางกลับกัน เวลาเฮียกังเล่นเสีย เสียก็เพราะผีพนัน พวกเราก็เหมือนกัน
ใช่
เวลาเล่นเสียก็เพราะผีพนัน ใช่ไหม
ใช่เฮียคนนี้พูดดีนะเฮีย
งั้นที่จริงแล้วสาเหตุมาจากผีพนัน แล้วก็มาจากผีต่างๆนานา เอาอย่างนี้ละกัน พวกพี่ๆลุงป้านาอาไม่ต้องมาเผามันเผาเผือกหรือว่าเผาบ้านผมแล้ว
อ้าวทำไมแล้วจะไปเผาอะไร
ไปเผาศาลนั่นไง ไปเผาศาลกัน เผาศาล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 
เผาศาลเผาศาลเผาศาล คน บื่อเลยอ่ะไม่มีอะไรทำเลยอ่ะแต่ก่อนยังได้เข้าเข้าออกออกในทีวีอ่ะเข้าเข้าออกออกเข้าออกเข้าเข้ายังรู้สึกเสียวๆตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะเบื่อที่หายเลย
กูก็เบื่อเหมือนกันกินแต่ของเส้นไหว้จนไขมันจะอุดตันอยู่แล้วเนี่ย
โอ้ โคตรแซงเลยว่ะไม่มีอะไรมันทำเลยอ่ะโอ้ย
ฉันก็เบื่อเลยเล่นกันสองตัวเนี่ยเบื่อแล้วอ่ะ
เซ็ง
หาอะไรทำดีไหมเนี่ยมันไม่มีอะไรจะทำเลย
จะไปทำอะไร ฮะ จะไปทำอะไร เฮ้ย เฮ้ย เสียงเหมือนเด็กร้องเลยว่ะ เด็กร้องเหรอเด็กที่ไหนจะมาร้อง หรือว่าจะไป
ผี แม่แกช่วย ลูกกลัวแล้ว
อย่ามาหลอกมาหลอก ทำไมวะ
พวกมึงไม่ใช่ผีหรือไง
อ๋อเหรอ เหรอกูก็เป็นผีเหรอวะ
เราก็เป็นผีด้วย
กลัวทำไมเนี่ย
นั่งกันเตะ
แหม กลัวไม่ได้
กลัวไปได้
หัวที่มันอ่ะมันแค่นี้เหรอวะ
มันต้องเจ็บใจหรอ หัวทิ่มใช่หรือว่าเราสุดเลยอ่ะ ว่าประมาณนั้น
พวกหนูมาจากไหนกันจ๊ะ
ไอ้ผีเวร มึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหนแน่จริงมึงออกมาตอนนี้ดิวะ
พ่อเอ้ย กินกันซะเปรมเลย ป่านนี้มันหนีไปเลื้อนกันอยู่ที่ไหนวะ
ใช่เนี่ยอย่างนี้นะได้แต่แดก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 แล้วก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยไอ้ผีขี้เกียจแทนที่จะช่วยกันทำมาหากินโอ้ยไปอยู่ไหนวะ
ออกมา
ออกมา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 
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยผีผีผี
เฮ้ยใครวะ
เฮ้ย
ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ พวกพี่จะฆ่าพวกเขาไม่ได้นะครับ
ทำไมจะไม่ได้ กระดูกอุยของพี่
โอ้ยชะโดเขื่อนของนี่
เดี๋ยว ถ้าพวกพี่ฆ่าคนอ่ะ พวกพี่ก็จะอยู่ในวงเวียนของสัมภเวสีไม่ได้ไปผุดไปเกิดกันเลยนะครับ
ฉันไม่สนใจ ฉันจะฆ่าพวกมัน แล้วจะฆ่าน้องเพื่อให้น้องได้อยู่กับพี่ ต่อให้พี่เป็นผีนานเท่าไหร่พี่ก็ยอม
พี่ก็ยอม
ไม่ได้นะครับ พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก เพราะผมมีคนรักแล้ว
มันเป็นใคร
นี่ครับ คนรักของผม
งั้น พี่จะฆ่ามัน
ไม่ได้นะครับ ถ้าพี่ยิ่งฆ่าคน พี่ยิ่งจะตกอยู่ในวนเวียนของสัมภเวสีไม่ได้ไปผุดไปเกิด
แล้วพวกพี่ต้องทำยังไงอะ
ทำบุญสิครับ พวกพี่ต้องทำบุญผมขอร้องนะครับ ทำบุญด้วยการปล่อยคนพวกนี้ไป
ใช่แล้วพี่ พวกเรา
ทีนี้ก็จบเรื่องกันสักทีนะ
ยังไม่จบครับ ทางเราสืบทราบมาว่า พวกคุณทุกคน แอบลักลอบเล่นการพนันครับ แน่นอนครับฟันธง สายสืบจับมาเลยครับ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นลม อย่าลืมอย่าหม่องตรายะทิม